สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พ้อกันในเช้าของวันที่ 20 ค่ะ ตื่น พาบักหมูเข้าห้องน้ำตั้งแต่ยังบ่ทันแจ้งค่ะ ดูลักษณะท่าทางเหมือนอยากเข้าห้องน้ำมาก สะกิด สะกิด ปลุกแม่ค่ะ ปลุกแม่ ก็เลยพาเพิ่นมา คือบ่ทันแจ้งกับพากลับไปนอนใหม่ <laughs> พาบักหมูกลับไปนอนใหม่ค่ะ เบิ่ง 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 มาเบิ่งกัน
โอ้ เหนื่อยนะ โดนไปสองตุ๊บก็ไม่กลัว
ผงาบผะเงย <laughs> เสื้อเสื้อบ่ต้องใส่หรอก บ่ต้องใส่เสื้อ บ่ต้องใส่เสื้อ ผงาบผะเงย อาการลิ้นห้อย อันนี้คือวิ่งรอบสองนะ วิ่งกับแม่แล้วตอนเช้า ตั้งแต่ยังมืดๆ อยู่ กำลังถ่ายอยู่ <laughs> กำลังถ่ายอยู่ดีๆ เหนื่อยมากใช่ไหมลูก เหนื่อยมาก เหนื่อยมากใช่ไหม เออ ผงาบผะเงย กินน้ำ กินน้ำ ทีมรถตู้มาแล้วค่ะ มาฮอด เก็บเสื้อผ้าไปซุมื้อ แต่ว่ากลับมานอนบ้านซุมื้อ <laughs> ตายละ เก็บเสื้อผ้าไปทุกมื้อ ทุกมื้อเลยค่ะ แต่ว่ากลับมานอนบ้านทุกมื้อ แน่นอนค่ะ เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้ค่ะ ตอนสิเดินทางนี่เก็บเสื้อผ้าเก็บขันสบู่ บ่แม่นขันสบู่ ตะกร้าใส่ของใช้จั่งซี้ เก็บซุมื้อเลยค่ะ แต่ก็กลับมานอนบ้านทุกวัน <laughs> สรุป คือยังไงอะ จั่งซี้นะ โอเค โอเค นอนบ้านดีที่สุด มื้อแลงมีงานอยู่อำเภอเสลภูมินะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด ก็เลือกที่จะมานอนบ้าน เหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ รถตู้เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นะคะ หนูทานนะ อันเนี้ย <laughs> เริ่ม น้องป้านางค่ะ น้องชาย น้องชาย มานอนบ้าน บ่แม่นน้องชายของแท้ แต่ว่าทีมงานป้านางนี่ค่ะ น้อง พี่น้องกันนี่ล่ะค่ะ ลูกน้องป้านาง ลูกน้องป้านาง มานอนบ้าน แล้วพาลูกกลับบ้าน บ้านเมียนะคะ ขี่ผ่านนี่ซุมื้อนะ เนี่ย กำลังเว้าถึงทีมรถตู้ค่ะ เก็บเสื้อผ้าไปนอนซุมื้อเนี่ย กะว่าสิค้างนะ แต่ก็เลือกที่จะกลับมานอนบ้านทุก ซุมื้อ <laughs> มันก็เลยยิ้มนะ มีความรู้สึกว่า ดีอะค่ะ ดี ดี <laughs> อันเนี้ย คือการเดินทางของเฮาเนี่ย ถึงสิยากลำบากส่ำใด ระยะทางส่ำนี้เนี่ย มันก็บ่ไกล มันบ่ได้แม่นไกลเด้อ 200-300 โล แต่ว่าเลือกที่สิกลับมานอนบ้านค่ะ พ่อเอกขับรถสบายมากเลย ขับเก่ง กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ป้านางบ่ค่อยได้ลงคลิป เดี๋ยวจะลงแล้ว เดี๋ยวกลับมาลงให้คักๆเลยทีเนี้ยเด้อค่ะ เครื่องมันรวน <laughs> ไม่ใช่เครื่องมันรวนแบบ มันไม่ใช่แบบ การถ่ายคลิป การอิหยังต่างๆเนี่ย คือบางที อู้ รถมา บางทีถ้าเกิดเราบ่มีสมาธิ หรือว่าเบื่อๆเซ็งๆ เราก็บ่ได้แม่นอยากถ่ายขนาดนั้นนะคะ เบื่อๆเซ็งๆก็ไม่ถ่ายค่ะ เพราะว่าได้ยินเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ มันเฮ็ดให้เราบ่อยาก ไม่อยากอะไรเลยอะค่ะ บ่อยากรับรู้นะคะ เรื่องราวอิหยังต่างๆ คือบางคนก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าเพราะอะไรทำไมนะคะ เตี้ยแฮง เตี้ยหลาย ประวัน ประวัน ค่ะ ก็จะบอกให้ FC เข้าใจนะคะว่าบางทีสมาธิก็มีส่วนนะคะ ถ้าเราบ่มีสมาธิในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เราสิเฮ็ดออกมาได้บ่ดีนะคะ ทุกคนนะคะ ต้องมีสมาธิ มีสมาธิในการบริหารสมอง <laughs> นะคะ เอาเว้าง่ายๆก็คือ เกิดเรื่องต่างๆนั่นล่ะค่ะ เกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาจั่งซี้นะ เราก็เบื่อ เราก็เซ็งนะคะ คนอื่นก็อาจจะเอาช่วงเวลาที่มีเรื่องราวไม่ค่อยดีอะ รีบเก็บเกี่ยวตรงนั้น แต่มันไม่ใช่เราไง บ่แม่นป้านางนะ ป้านางสิเบื่อนะ เบื่อเลยค่ะ เบื่อ เป็นคนเบื่อเรื่องแนวนี้นะ ถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้นก็ค่อยมาว่ากันค่ะ ไผสิบ่อยากได้เงิน อยากได้อยู่ แต่ว่าความเบื่อนะคะ เบื่อ ก็คือปล่อยผ่านเนาะ ก็ปล่อยผ่านน่ะ ก็คือบ่สนใจอิหยังทั้งนั้นน่ะ บ่รับรู้ค่ะ อยู่ในโลกของเราดีกว่า มีความสุขกว่า FC น่ารัก FC หมูน้อยน่ารักทั้งนั้นเลย ดูคลิปของในช่องลุงเดียก็ได้ เบิ่งช่องป้านางบ่ได้ก็เบิ่งช่องลุงเดียแทนนะ ทดแทนกันได้ค่ะ คือเก่า มีค่าคือเก่า มีความหมายคือเก่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวป้านางไปเฮ็ดเวียกก่อน ไปนึ่งข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไอ้หมูให้ดูนะ นี่แน่ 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 นี่ เวลาหยอกเพิ่นนะ นี่แน่ นี่แน่ ถ้าได้ยินเสียงแบบเนี้ย รู้เลยว่าแม่มา นี่แน่ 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 แม่มาละ ม่วนละ ถ้าแม่มาเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ แม่มา <laughs> เห็นไหม ถ้าแม่มาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ ไม่เอา ไม่ อย่าดื้อ เห็นบ่ แกล้งนอนแกล้งอะไรเฉยเลย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> มานี่ ใบมะยม <laughs> ใบบักยมมึงเนี่ย มานะคะ เห็นบ่คะ เห็นใบบักยม เห็นหยังอยากกินเบิดเนี่ย มันปล่อยบ่ได้ นี่เนี่ย ตีก้น ตีก้น พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เนาะ นี่แน่ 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 หมู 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 บักอ้วน บักอ้วน พอแล้วลูก